สาม สูตรกันแดดมาตรฐานเทียบแบรนด์ดัง สูตรแรก Physical Sunscreen Foundation เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวก ตัวนี้เนื้อครีมจะเป็นสีเบจนะคะ เนื้อเขาเนี่ยเนียนละเอียดแล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆ ช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี และยังช่วยบำรุงให้ผิวกระจ่างใสอีกด้วยนะคะ ตัวนี้จะกันน้ำกันเหงื่อได้ในระดับหนึ่งเลย จะเห็นว่าพอเราฉีดน้ำแล้วเอามือลูบๆถูๆเนี่ยครีมกันแดดก็ยังไม่หลุดออกไปค่ะ ตัวที่สอง Pinky Sunscreen Foundation เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ตัวนี้จะเป็นเนื้อมูสสีชมพูแบบนี้เลยค่ะ เนื้อก็จะนุ่มๆ เกลี่ยง่าย ช่วย tone up ผิว ปรับให้ผิวดูสว่างใสขึ้น หนึ่งถึงสอง ระดับเลย ช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี และปกป้องผิวไม่ให้เกิดฝ้าและริ้วรอยก่อนวัยจากแสงแดดอีกด้วยค่ะ ตัวนี้จะกันน้ำกันเหงื่อติดทนสุดๆเลยค่ะ สังเกตว่าหลังจากที่เราฉีดน้ำและเอามือถูเนี่ย กันแดดของเราก็ยังอยู่ติดทนมากๆเลยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ Capital Light Anti ยู วี แปด Daily Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ตัวนี้เนื้อของเขาจะคล้ายๆเซรั่มบำรุงผิวเลย ซึมง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะ แถมยังช่วยให้ผิวเนี่ยดูฉ่ำวาวขึ้นอีกด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะนอกจากจะช่วยป้องกันรังสี ยู วี แล้ว ยังช่วยป้องกันแสง blue light ที่พบในมือถือและคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดริ้วรอยอีกด้วยค่ะ ที่ เอส ดี เรามีครีมกันแดดสูตรมาตรฐานให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ สูตร และสามารถพัฒนาสูตรให้ได้ตรงตามความต้องการของเจ้าของแบรนด์อีกด้วยค่ะ